คณะทำงานสภาเชิญสันธนะ เสี่ยโป้ นั่งที่ปรึกษาแก้บ่อนพนัน ลั่นเป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องการพนัน จึงเชิญเข้าให้ข้อคิดเห็นและเป็นที่ปรึกษาของคณะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภา ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดี สสสงขลา พรรคพลังประชารัฐ แถลงความคืบหน้าการทำงานของคณะทำงานแก้ปัญหา ศึกษาการพนันและบ่อนการพนันออนไลน์ ในคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร โดยวันนี้คณะเชิญพันตำรวจโทสันธนะ ประยูรรัตน์ และนายอภิรักษ์ ชัยอานนท์หรือเสี่ยโป้ มาให้ข้อมูลและปรึกษาหารือ เพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาการพนัน โดยที่ประชุมพิจารณาเห็นว่าการพนันออนไลน์ในสังคมไทยยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง จึงมีความเห็นว่าเราควรต้องทำการศึกษาปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง โดยแนวทางในการศึกษาคือ จำเป็นต้องปราบปรามอย่างจริงจังผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นปัญหาการพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เป็นต้น ร้อยตำรวจเอกอรุณกล่าวต่อว่า เราต้องดูว่ามีหน่วยงานไหนที่ไม่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ไปจนถึงดูข้อกฎหมายว่าสามารถจะเอาผิดได้อย่างไรบ้าง เนื่องจากกฎหมายยังไม่เพียงพอหรือยังไม่สามารถจะพัฒนาไปสู่การเอาผิดได้ จนทำให้เกิดการเล่นพนันออนไลน์มากมายขนาดนี้ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีวิธีการเสนอแก้ไขกฎหมาย หรืออาจจะต้องมีการเขียนกฎหมายกันใหม่ก็ต้องดำเนินการ ทั้งนี้อีกประเด็นที่ต้องศึกษาคือ การปลดล็อกให้การพนันถูกกฎหมายนั้นทำได้หรือไม่ ซึ่งตรงนี้ต้องศึกษาก่อนว่าเราจะสามารถดำเนินแนวทางการศึกษาได้อย่างไร โดยต้องพิจารณาทั้งข้อดีและข้อเสียจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อเสนอให้คณะกรรมาธิการการกฎหมาย พิจารณาก่อนส่งให้สภาพิจารณา อย่างไรก็ตามเหตุผลที่คณะทำงานเชิญบุคคลภายนอกทั้งสองคนเข้ามาให้ข้อมูลนั้น ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ และมีความชำนาญในเรื่องการพนัน ทางคณะทำงานจึงเชิญเข้าให้ข้อคิดเห็น และเป็นที่ปรึกษาของคณะ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป